สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผม Kim The Power บูสเตอร์แมนในหนึ่งรอบนะครับวันนี้นะครับ ผมก็มีความยินดีเป็นอย่างมาก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับรายการ The Money Booster นะครับรายการที่จะทำให้คุณนะครับมีรายได้มากขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับรวมถึงให้คุณมี partner ธุรกิจดีๆ ที่จะร่วมมือด้วยครับ ที่สำคัญนิสัยดีครับนะฮะวันนี้ฮะการทำธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นเรื่องยาก แล้วมันก็ไม่ง่ายซะทีเดียวครับ แต่มันจำเป็นที่จะต้องรู้และเรียนรู้เขาเรียกว่าสิ่งต่างๆก่อนนะครับ และวันนี้นะครับผมอยากให้คุณได้เรียนรู้จริงๆครับ ตึกมโหระทึกอย่างนี้นะครับที่ ซี เอ Trading ครับ และผมนั่งอยู่กับเจ้าของเลยนะฮะ ต้องบอกว่าขอให้นะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ ผมปกติเรียกว่าพี่พงษ์นะครับ แล้วก็ท่านเคยเป็นลูกค้าที่ยอดเยี่ยมของผมนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีก่อนหนึ่งก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับอ่า
ผมขอแนะนำตัวผมเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับผมชื่อพงษ์นามสกุลเลิศจรัส
ครับผม
กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เอ Trading ซึ่ง
ครับ
เราก็กำลัง rebrand อยู่
โอ้ rebrand ด้วยนะฮะ
ครับ
ข่าวดีครับ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าเลยนะครับ <laughs> แจ้งตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยเรื่องงาน rebrand ด้วยนะครับ เอาละฮะนะต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมถ่ายรูปตึกมาให้ดูละ จะเริ่มต้นจากต้องเรียกว่าศูนย์ไหมพี่ ศูนย์ไหม
ศูนย์
ศูนย์เลยนะ
ครับ
พี่ต้องเล่าก่อน ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของ Product หรือผลิตภัณฑ์ที่พี่มีครับ เพราะว่ามันสำคัญพอๆกับเรื่องนั้นเลยนะครับ เรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจเนี้ย ซี เอ Trading คร่าวๆก่อนครับ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับให้บริการเช่าและจำหน่ายเครื่องถ่ายเอกสาร
ครับ อืม เออ เครื่องถ่ายเช่าเครื่องถ่ายเอกสารใช่ไหมฮะ
มี ครับมีทั้งระบบสีขาวดำแล้วก็ดิจิตอล
อืม ครับ คำถามก็คือว่าจะช่วยลูกค้าได้อย่างไรครับ หมายถึงว่าคนที่มีปัญหาอะไรถึงจะใช้บริการพี่
ธุรกิจทุกๆบริษัทนะฮะ
ครับ
ก็จำเป็นจะต้องมีใช้เครื่องถ่ายเอกสารนะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็จะพูดว่าเราอยู่เบื้องหลังก็ได้ในความสำเร็จของแต่ละบริษัท
อ่า ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมอันนี้
ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร proposal ยื่นประประมูลประกวดราคาต่างๆ
ครับผม ครับผม
ของเอกชนหรือราชการเนี่ย
อ๋อ ครับ
เราผ่านมาหลายงานแล้ว
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ทำให้มีส่วนนะมีส่วนเนื่องจากว่ารูปเล่มหรือว่าการทำสำเนาออกมาแล้วได้เรียบร้อยแล้วก็สวยสะอาด
ครับ
ก็ ทำให้ผ่านการประมูลไปได้หลายงาน เปรียบเสมือนเป็น output
เอาพุทครับ
ครับของชิ้นงานนั้นออกมา
โอเคครับผมอ๋อโอเคโดยใช้เครื่องถ่ายเอกสารของเรานี่แหละนะฮะเอาละนะฮะ
เครื่องถ่ายเอกสารของเรา
ทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาว่าความแตกต่างของของตัวผลิตภัณฑ์กันนะฮะแต่ทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องก่อนนะครับผมเป็นวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจนะฮะผมอยากรู้ก่อนว่า อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการที่พี่สร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาคือ ซี เอ Trading นะครับ
ก็ต้องขอเริ่มต้นตั้งแต่อดีตกันแล้วกัน
ครับผม
นะฮะ หลังจากที่ผมจบนี่ผมจบสายช่างมา
อ่าจริงไหมฮะ
ครับจบช่างกลปทุมวัน
อ๋อโอเค
ครับจบปวชมาและ
โอ้ครับผม
สาขาก็ไฟฟ้ากำลัง
อืมครับผม
แล้วก็มาเริ่มต้นทำงานที่บริษัท เอฟ เอ็ม เอ จำกัด
ครับผม
ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย เครื่องถ่ายเอกสารยี่ห้อ
ครับ
Canon
Canon ครับโอเคฮะ
ครับผมก็เป็นพนักงานเป็นช่างนี่แหละ
โอ้
บริบริการลูกค้านะฮะ
เนาะ ครับครับครับ
ครับในกรุงเทพทั้งหมดเลย
ครับครับครับ
มันก็จะแบ่งเป็นเป็นเป็นหน่วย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 
อ่า
ก็ ตรงนี้เราก็ทำมา สิบสี่ปี
โอ้โหสิบสี่ปีเองเหรอฮะเนี่ย
สิบสี่ปีแล้วเราก็มีการย้ายย้ายฮะย้ายตัวเอง
ครับผม
ไปอยู่กับกับ Canon Marketing ประเทศไทย
อืม
ก็ทำอีกสี่ปี
ครับผม
แล้วก็เอามาเปิด ธุรกิจของตัวเอง
ก็โอเคครับ
เหตุผลที่เราเราที่ที่ตัวผมออกมาเปิดเนี่ย
ครับ
เพราะมันเหมือนกับว่า สิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยมันยังไม่สะใจ
ยังไม่สะใจโอ้โหเมื่อกี้ดูดูเขาเรียกว่าดูเงียบๆครับแต่พอบอกว่า <laughs> มันยังไม่สะใจแล้วอะไรที่คือสะใจครับ
เพราะว่าเราเราคิดว่า งานที่เราทำเนี่ย
ครับ
กับความสามารถในตัวของเราเองเนี่ย
อืม
เอ่อเรายังมีมากกว่างานที่ทำอ่ะ
คิดบวกคิดบวกสุดยอดคิดใหญ่นะครับโอเคครับ
ก็จากการที่เราเป็นพนักงานแล้วขึ้นมาเป็น supervisor มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแล้วมาเป็นผู้จัดืการ
ครับผม อ ม
ตำแหน่งสูงสุดก็คือผู้จัดการของบริษัทแล้ว
ครับผม
เราก็ไม่สามารถจะเป็น เอ็ม ดี ได้
<laughs> ก็เลยคิด
แต่ไฟ จุดใฝ่ฝันผมคืออยากเป็น เอ็ม ดี
ไม่สุดไม่สุดใช้เรียกว่าไม่สุดว่ะ
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจเอง
อ่ะครับแน่นอนจากนั้น
อืม ก็หลังจากนั้นเราก็ผันตัวเองออกมาครับมาเปิดทำธุรกิจ
อ๋อ
เริ่มเริ่มต้นจากเนี่ย เอ่อก็บอกอะไรจริงๆไม่มีเงินทุนนะนะ
โอ้ไม่มีเลยใช่ไหมฮะนี่ฟังตัวอย่างไว้นะฮะ
อาศัยว่าเครดิตตัวเอง
อืม อืม
ใช้เครดิตตัวเองนะเพราะว่าตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ยเราสะสมความดีมาตลอด
ครับผมนี่แหละ
สะสมเครดิตสะสมสะสมความน่าเชื่อถือ
อืมครับผม ว้าว
จนกระทั่งเราเราเราไปขอเครดิต
ครับผม
กับกรรมการผู้จัดการ
อ่า
นะเจ้านายเก่าเราเนี่ยเจ้านายเดิม
ครับ <laughs> โอเคโอเค
นะ
ครับผม
ขอเอาขอสินค้าขอเครื่องเครื่องถ่ายเอกสารมาก่อน
ครับผม
แล้วเราก็ค่อยผ่อน
อ๋อ
ผ่อนจ่ายให้ทุกเดือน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 
โอ้โหนี่เป็นจุดเลยนะครับนะฮะ
เชื่อไหมฮะบางเดือนนี่ช็อตฮะเงินเดือนไม่มี
ไอ้ยะ
ไม่มีไม่มีฮะเพราะว่ามันคือเงินที่เราเก็บลูกค้ามาเนี่ยมันไม่ทันที่เราจะจ่าย
อ่า ครับ
ก็ต้องก็ต้องไปไปยืม
โอ้
ยืม
ผมถามมาทุกคนนะทุกคนมีจุดนี้หมดนะ
ก็ต้องไปยืมนะแต่ว่า
พี่ เออ
เราก็ต้องยืมยืมในฐานะคือคือ คนใกล้ชิดมากที่สุด
ครับผม
ตอนนั้นผมก็ไปยืมยืมคุณแม่
อื
ยืมยืมมาแสนหนึ่งเพื่อที่จะมาหมุนชั่วคราว
ม อืม ครับผม
ก็หลังจากนั้นมามันก็เริ่มเบาขึ้นเบาขึ้น
อ๋อครับ
นะเงินที่เราเข้ามาเนี่ยมันก็ทัน เพราะกว่าเราจะเก็บลูกค้าได้บางทีเหนื่อย
นะ บางทีใช่ไหมฮะใช่ใช่ฮะ
เหนื่อยฮะเก็บเก็บเงินลูกค้านี่มันไม่ทันกับรายจ่ายที่เราต้องจ่าย
ครับครับ
นะเดี๋ยวเงินเดือนตัวเองไม่ได้รับแต่เราต้องจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องก่อน
โอเค ใช่อ๋อแสดงว่าคือเราเราเราเอาตัวเองไว้ที่หลังลูกน้องเนี่ยยังไง
ครับตัวเราทีมทีหลังอยู่แล้ว
ต้องได้ก่อนไอ้ยต้องไอ้ลูกน้องต้องได้ก่อนเราเองเนี่ยที่หลังเลยนะฮะทีนี้ ผ่านวิกฤตอย่างนั้นมาได้ยังไงฮะ
เอ่อทุกอย่างผมว่าอยู่ที่เครดิตนะ
เครดิตใช่ไหมคือความน่าเชื่อถือ
เครดิตนะความน่าเชื่อถือ
อ่าฮะ
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยพอเรามีเครดิตเราซื้อสินค้าทุกทุกอย่างตอนนี้เราไม่ต้องจ่ายเงินสด
โอเค
เพราะแรกๆเนี่ยคือทุกอย่างอะต้องจ่ายก่อนจ่ายก่อนจ่ายก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่มันก็มันก็จะช็อตละมัน
ใช่ใช่
ไม่ไม่ทัน
อ๋อ โอเคนะฮะหมายความว่าพี่เองเนี่ยนะครับสะสมตรงนี้มาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความความความน่าเชื่อถือดีกว่า
ความน่าเชื่อถือนะ
เนาะความน่าเชื่อถือนะฮะบอกบอกมีเครดิตเดี๋ยวบอกว่าเป็นมีเป็นมีหนี้ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวคนแปลตรงพวกไปกดบัตรเครดิตไม่เอาไม่ใช่นะหมายถึงว่าสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองนะครับบอกพูดพูดอะไรทำอย่างนั้น
อ่าใช่ใช่ ครับใช่
เราไม่เราทำอะไรซื่อตรง
อืม
นะฮะเราไม่เราเขาเรียกว่าเราไม่คิดเล็กคิดน้อยนะฮะแต่หมายความว่าเราทำให้เต็มที่
เรารับปาก เอ่อซัพพลายเออร์ที่ไหน
ครับ
เราก็ทำตามที่เรารับปากไว้
อ่าใช่ไหมฮะนี่ฮะสำคัญนะฮะถ้าอยากเริ่มต้นธุรกิจแบบไม่มีทุน การที่คุณเนี่ยนะครับเริ่มต้นได้เนี่ยคุณต้องทำให้ทุกคนเชื่อถือคุณก่อนโดยที่คุณทำตามคำพูดของคุณก่อนนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนนักธุรกิจที่สำเร็จนะฮะทำกันเอาละฮะ นั่นนั่นคือส่วนที่เราเริ่มต้นนะครับเริ่มจากการที่เราเรียนจบมาเป็นช่างแล้วก็เข้ามาทำงานจนเป็นเขาเรียกว่าถึงตำแหน่งที่แบบว่าอืมไม่ไหวละขอแบบโตกว่านี้นะครับพอโตกว่านี้ปุ๊บทำอย่างไรล่ะจะไม่มีเงินทุนก็ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความที่เขาเชื่อมั่นเราเราขอเครดิตเขาแล้วก็มาเริ่มธุรกิจแล้วก็ step by step แล้วก็มันมีช่วงที่ค่าใช้จ่ายมันเยอะก็หยิบยืมบ้างนะครับแต่ต้องคืนเนาะนะฮะอันนี้ต้องมีเป้าหมายต้องคืนนะครับเอาละฮะ
สัญญา
ทีนี้เรามาดูกันว่า ที่นี่ครับเรามาถึงตัวธุรกิจกันนะครับว่านะฮะพี่มีอะไรที่แตกต่างสมมติวันนี้พี่บอกว่าเป็นไม่ใช่สมมติแหละบอกว่าวันนี้เนี่ยคือเครื่องถ่ายเอกสารพี่เนี่ยให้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 คนที่จะจะจะทำเนี่ยอยากมีเหมือนมีเครื่องถ่ายเอกสารในออฟฟิศว่างั้นดีกว่าใช่ไหมฮะเช่าไปนะครับแล้วก็ไปทำคำถามก็คือระหว่างเช่ากับซื้อนะครับผมซื้อเครื่องถ่ายเอกสารมาเองเนี่ยกับเช่าของพี่เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรครับอืม
เอ่อในแง่ของทางด้านการให้บริการก็คงเหมือนเหมือนกันนะนะ
เหมือนกันนะครับ
แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่าการซื้อเนี่ยลูกค้าก็จ่ายเงินเป็นก้อน
อืมใช่ฮะ
แต่การเช่าลูกค้าก็จ่ายเงินผ่อนเป็นรายเดือน
ผ่อน อ่าครับผม
นะนั่น ก็เหมือนกับจ่ายค่าน้ำค่าไฟรายเดือน
อืม
นะไม่ต้องมาจ่ายเงินเป็นก้อนโต
อ๋อ
อันนี้คือข้อแตกต่าง
คือข้อแตกต่างใช่ไหมฮะธุรกิจขนาดไหนฮะที่เขาเรียกว่าจะเหมาะกับการใช้บริการของพี่ครับ
เอ่อของเรานี่ได้ทุกระดับเลยนะฮะ
ทุกระดับเลยนะฮะโอเค
ครับตั้งแต่แบบเอ่อเป็นเอ่อ user แบบ personal
อ่า
user เนี่ย
ครับผม
นะจนกระทั่งถึงเอ่อเป็นองค์กรใหญ่ๆเราให้บริการได้หมดนะ
ร้านถ่ายเอกสารหน้ามหาลัยได้ไหม
น้ำถ่ายเอกสารเออเราไม่เน้น
เราไม่เน้นนะฮะ
เราไม่เน้นเนื่องจากว่าอันนั้นคู่แข่งก็เยอะเกินไป
อ๋อ
อ่าอันไหนที่ว่ามันแข่งกันเยอะมากมันก็จะมีเอ่ออะไรอะเอ่อจะมีปัญหากันนะ
ครับครับครับ
มันมันมันซึ่งซึ่งเราเราไปเสียเวลาไอ้ปัญหาตรงนู้น
ไม่ได้ไม่คุ้มไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มกับที่เราจะไปบริการลูกค้าที่ดีๆอีกเยอะ
ที่ดีเยอะโอเค
อ่าฮะ
หมายความว่ารายย่อยเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ใช่ลูกค้าที่ตรงแต่แปลว่าลูกค้าอ่าที่ที่บริษัทที่มีขนาดกี่พนักงานกี่คนขึ้นไปฮะถึงจะดี
อืมคนหนึ่งขึ้นไปก็ทำได้เลยนะ
คนหนึ่งขึ้นไปก็ทำได้แล้วนะฮะโอ้นะฮะก็นะฮะก็คือระหว่างความแตกต่างก็คือระหว่างที่คุณซื้อไปเองเนี่ยนะครับถ้าคุณซื้อไปไว้เองเนี่ยนะครับก็คือคุณจะต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับเครื่องหนึ่งกี่เท่าไหร่ฮะพี่อันนี้เฉลี่ยเฉลี่ยถ้าซื้อเองนะ
อ่า ถ้าซื้อเองถ้าถ้าเป็นตัวเล็กก็หลักพันนะ
ไม่
ถ้าหลักพันบาท
หมายความว่าไม่ผม
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆอ่า
ไม่ผมซื้อไปไว้เองเนี่ยตัวหนึงเท่าไหร่พี่ตัวซื้อไว้ที่ออฟฟิศเองผมซื้อนะ
อ่าฮะ
ตัวอ๋อพันกว่าบาทนะฮะ
หลักพันฮะหลักพัน
หลักพันโอเค
หลักพันถ้าเป็นเครื่องขนาดกลางๆก็หลักหมื่น
อ๋อ
นะคือมันจะมีแบบว่าเล็กจิ๋ว
ครับผม
อันนั้นหลักพันแล้วก็เล็กอันนี้หลักหมื่น
อ๋อ
แล้วก็ขนาดกลางขนาดกลางนี่ก็เกือบเกือบแสนละ
อ๋อครับ
นะหรือประมาณประมาณแสนหนึ่งอ่ะ
ผม ผมคิดไปถึงขนาดนี้ไงที่มองเห็นข้างหลังเนี่ย
กลางๆครับถ้าอันนี้ไม่อันนี้ประมาณหลักหมื่น
หลักหมื่นใช่ไหมฮะ
อันนี้หลักหมื่นอันมีหลักหมื่นหลักแสน
อ๋อ โอเคโอเค
จนกระทั่งถึงถ้าเป็นตัวใหญ่คราวนี้ก็หลายแสนละ
ทีนี้อย่างสมมติตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะพี่เขาเรียกว่าไม่รู้ราคาเปิดเผยได้ไหมเอาประมาณว่าราคาโดยประมาณแล้วกันว่าสมมติถ้าเกิดเราเช่าของพี่ไปเนี่ย เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าตัวเล็กก็เดือนหนึ่งก็ สองพัน บาท
เดือนหนึ่งสองพันบาท
ครับ ไม่แพงนะ
นะครับ
สองพัน บาท
สองพันบาทไม่แพงแต่ถ้าซื้อ
ถ้าซื้อก็ สามหมื่นอัพ
สามหมื่นอัพใช่ไหม <laughs> โอเคก็นึกเอานะแล้ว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 องค์กรหนึ่งต้องใช้กี่เครื่องพี่ องค์กรหนึ่งโดยปกติเนี่ยเขาใช้กันเครื่องสองเครื่องสามเครื่องเอา ลองลองลองเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลองให้สเปคกับลูกค้าเผื่อลูกค้าบางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการ
ถ้าอย่างอย่างทั่วไปถ้าสำนักงานบัญชีเนี่ยทั่วไปก็อยู่หนึ่งหรือสองเครื่อง
กี่เครื่อง หนึ่งถึงสองเครื่องนะฮะ
แต่ถ้าจะเป็นอย่างของเทียบระดับมหาชนนะฮะอย่าง
ครับ
อย่างโตโยต้าเนี่ย ก็ประมาณสองร้อยเครื่อง
อ่าโอเค
ปตทนี่ก็สองร้อยเครื่อง
โอ้
ครับ
สองร้อยเครื่องคำถามผมก็คือว่าความคุ้มค่ากับการคุ้มทุนเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงระหว่างผมซื้อกับผมเช่า
เอ่อถ้างานไม่เยอะนะผมแนะนำให้เป็นซื้อ
อืม
จะคุ้มค่ากว่า
อ๋อ
ถ้างานไม่เยอะแต่ถ้างานเยอะแนะนำเลยว่าเช่าสบายใจที่สุด
โอเคครับผม เพราะ
เพราะคุณไม่ต้องมากังวลเรื่องสั่งซื้อหมึกสั่งซื้ออะไรรอเปิด พีโอ
อ๋อ
รอรอใบเสนอราคารออนุมัตินะเครื่องคุณก็จะแบบเอ่อเรียกว่า
อ๋อ
ทำงานแบบว่า ติดขัด
อ่าแต่อันนี้พี่คือแปลว่าวันนี้มันติดขัดปุ๊บเนี่ยต้องโทรเรียกช่างอะไรเนี่ยเสียดูนานกว่าจะมา
เรา service ให้ทันทีเลย
แต่ว่าอันเนี้ยพอเราเช่าปุ๊บเนี่ยผมคาดว่ามันจะเร็วกว่า
อ่า เร็วกว่า
เร็วกว่าก็ช่างก็มาซ่อมจุ๊ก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 เสร็จ
แล้วก็
ใช้งานต่อ
ครับแล้วทุกอย่างนั่นฟรีหมด หมึกฟรีอะไรฟรี
ฟรีหมดหมึก หมึกฟรีอะไรฟรีตรงนี้แหละนะครับ
แถมแถมช่างเมื่อไปให้บริการฟรี
ช่างหล่อพี่ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความความแตกต่างของมันก็คือว่าจากที่ผมฟังเนี่ยก็คือ คือคุณเองเนี่ยจะสบายใจเลยสองพันต่อเดือนเนี่ยสบายใจเลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องคอยกังวลเรื่องของการเขาเรียกว่าหมึกหมดการสั่งซื้อการนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาปุ๊บช่างมาช้ามาเร็วไม่มีช่างที่นี่
บริการให้เพราะว่า มันระบบเช่าเนี่ย เราต้องการให้เครื่องเดินตลอด
ถ้าถ้าเครื่องผมติดขัดวันนี้ผมโทรมาช่างมาหาผมเมื่อไหร่พี่
ก็ภายในวันนี้
ภายในวันนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบถ้าเกิดเราซื้อ
ครับ ถ้าซื้อ
สองวันสามวัน
ไม่แล้วก็ภายในหนึ่งวันนี้แหละฮะแต่ว่า
เสร็จเมื่อไหร่
ถ้าซื้อเนี่ยมันจะมีตรงที่ว่าถ้าเมื่อไหร่มีอะไรเสียต้องรอ
อ่าต้องรออะไร
รอใบเสนอราคาก่อน
ใช่ อ๋อตรงนั้นเองเห็นไหมฮะ
แล้วก็รอรอทางลูกค้าอนุมัติ
อ
กว่าลูกค้าจะอนุมัติบางทีสองวันสามวัน
ื ม อืมอืมอืม
แล้ว อย่างการนี้ก็มาทำ
อ๋อเข้าใจแล้วฮะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความได้เปรียบของการที่คุณนะครับมาเช่าเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยมันเป็นแบบนี้นั่นเองทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าพี่มีเครื่องถ่ายเอกสารอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็แนะนำนิดหนึ่งนะฮะ
เราจะมาอันนี้คือตัวอย่างต้นฉบับของภาพสีที่เราจะมาทำสำเนา ให้ท่านได้ เห็นคุณภาพของสีเครื่องรุ่นนี้ ใช้งานง่ายครับ เพียงแค่กดปุ่มสตาร์ทนะ เครื่องมันก็จะทำงาน อันนี้คือ Copy ที่ออกมา ส่วนนี้คือต้นฉบับ จะเห็นคุณภาพของสีออกมาได้เหมือนกับต้นฉบับ ก็ควรระวังนะฮะ ห้ามไปทำแบงค์ปลอม มาทำแล้วเหมือนมาก
<laughs> นะครับ โอเคนะฮะอ้าวอ่ะนะฮะมาถึงตรงนี้ครับก็เข้าช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ เมื่อกี้คุณก็เห็นละนะครับ แล้วก็เห็นฟีเจอร์นะครับของของตัวเครื่องถ่ายเอกสารว่าจะช่วยคุณให้เบายังไงบ้าง บวกกับนะครับนะฮะการบริการนะครับจาก ซี เอ Trading โดยคุณพงษ์นะครับ ผมจะชอบมากเลยนะครับ เวลาคุณพงษ์บอกว่านะครับ เวลาแก present นะครับ present ธุรกิจของแกเองนะครับ ช่วยนิดหนึ่งครับวันนี้ ช่วย present ธุรกิจหน่อยว่า ซี เอ Trading ทำงานด้วยอะไรฮะ
เราจะให้ให้บริการกับลูกค้าเนี่ยนะฮะ เรียกว่าบริการด้วยใจ
ครับ
ซึ่งเราก็จะมีสโลแกนของบริษัท
โอเค
สโลแกนนี้เราจะติดไว้ปักไว้ที่หลังเสื้อของพนักงานทุกคนเลยนะฮะ
ครับครับ
เราใช้คำว่า ซี เอ Service with the Heart ครับ
เออเป็นไงฮะ เล่นใหญ่ฮะ เล่นใหญ่ <laughs> เล่นใหญ่นะฮะ อย่าลืมครับนะฮะ โอ้ยผมก็แย่ตั้งนานให้ขึ้นมาตรงนี้นี่แหละนะครับ ซี เอ นะครับ Service with the Heart นะครับ ก็คือบริการด้วยใจนะครับ ถ้าคุณต้องการนะครับที่จะปรึกษาเรื่องของการเช่าเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ทำยังไงดีครับพี่
ก็โทรมาที่เบอร์มือถือผมเลยก็ได้ฮะโดยตรง
ได้เลยฮะ โดยตรง
ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ห้า
ครับผมแน่นอนฮะ
หรือเบอร์ออฟฟิศ
เบอร์ออฟฟิศครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ สาม ห้า
กลัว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 ฟังไม่ทันใช่ไหมครับ ผมเขียนให้ครับ
ถึงหก
ไม่ต้องกลัวครับ อีกทีนึงนะ <laughs> อีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาเบอร์เบอร์ออฟฟิศทีหนึ่งสองสามครับศูนย์สองครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ สาม ห้า
นะฮะพี่แกพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่แก present เก่งมากนะครับ โอเคนะฮะนั่นก็คือถ้าเกิดคุณต้องการนะครับคำปรึกษาเรื่องเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ นี่คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะครับนะฮะแล้วก็เผื่อคุณคิดอะไรออกอยากจะทำธุรกิจร่วมด้วยกับคนที่นะครับ ผมบอกว่านิสัยดีแล้วกันนะครับ อยากจะไปเปิดสาขาหรืออะไรก็แล้วแต่นี่เวนะครับ ก็สามารถมาคุยกันถ้าคุณมีโปรเจกต์ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้สดๆเลยนะฮะ
ยินดีให้คำปรึกษาตลอด
อันนี้สดๆเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นครับนะฮะโอกาสอยู่ในมือคุณครับ โทรเข้ามาครับ หาคุณพงษ์ครับเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับ รายการ The Money Booster พร้อม Kim The Power Booster Man และคุณพงษ์เลิศจรัสครับ ต้องขอสวัสดีด้วยนะคร
สวัสดีครัับ
บ แล้วเจอกันในเทปต่อไปโฮฮู้ฮู้